สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับบั้งไฟนะครับ วันนี้ก็ มาตรวจงานนะครับ หน้างานอำนาจเจริญเนาะ วันนี้เขาสิมาตรวจงานครับอยู่หน้างานอำนาจเจริญมาตรวจ งานสีงานต่างๆแหละครับ ที่ว่าเขาจะได้เก็บก่อนส่งมอบงาน เหลือยังแน่ขาดยังแน่ก็จะได้มาตรวจงานกันได้อมื้อนี้ เข้ามารับส้มรับฟังกันได้นะครับเด้อ ไปจุดบั้งไฟป่ะเฮา แต่อันนี้เขาจุดมาแล้วล่ะ ถือเท่ๆสิครับ จุดบั้งไฟขอฝนมึงดูฝนฝนมาเต็มเลยฝน เอ้ย ฝนทำอีกแล้วนะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศบ้านสวนของพี่แจ็คกี้นะครับอำนาจเจริญ พี่แจ็คกี้นี่เล่ามีประวัติแล้วเราประวัติสู่ผมฟังว่า เพิ่นเคยบวชอยู่อันพุทธคยานะครับ อยู่ไออินเดียโอ้สุดยอด ผมฟังประวัติเพิ่นนี่โอ้ผมอึ้งเลยครับ แล้วเป็นพระเถระสั้นผู้ใหญ่คนนี้ครับ ที่เรามาบวช แต่ว่าเราก็สึกมาแล้วล่ะครับ สึกมาเราปฏิบัติธรรมแล้วขอของพระของนึง นี่สินะครับ บ้านหลังนี้ ลงเสาเข็มพร้อมยังพร้อมก็อยู่ในงบประมาณสองล้านครับผมเฮ็ดให้เรา แต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นราคาแล้ว ตอนนั้นผมรับให้เรา ไว้ตั้งแต่ก่อนที่ ขึ้นราคานะครับก็เฮ็ดให้เราสองล้านมีครัว ต่อเติมให้พร้อมมีระเบียงมีดาดฟ้าให้ครบ มันนี่ก็มาตรวจงานส่งมอบจักหน่อยครับแต่ว่าก็บ่ได้ส่งมอบดอก เพราะว่ามันต้องตรวจงานแล้วก็เก็บสีอีกอยู่ เก็บสีแล้วก็ให้ลูกค้าเพิ่นลองใส่น้ำใส่ไฟเบิ่งว่ามันมีปัญหาตัวใดแหน่บ่มันก็ตรวจไปแล้วล่ะครับรอบนึง ก็ผ่านเบิดอยู่ครับน้ำไฟ ยางซุแนว นี่ครับหน้าบ้านเด้อ เป็นไดครับ บรรยากาศกำลังฝนสิตกด้วยครับ สวัสดีครับผมทักทายได้เด้อ แฟนเพจคนสร้างบ้านอุดรธานี อยากเป็นอินฟูอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้เพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิไปให้บอสเราสอนอยู่ดอกบอสนก ให้บอสนกเราสอนในการนั้น ยังก็ ทำเพจทำหยังให้มันปังให้มันคนเบิ่งหลายๆ แล้ววายผมเป็นตัวผมเองผมก็บอกอีสานโลดครับ เราบอกว่าให้อ้ายเป็นตัวของอ้ายเองโลดเด้อ เฮาเฮ็ดจังใดก็บอกไปจังซั่นล่ะครับเราว่า เราก็สอนดีๆนะครับเราก็ผ่านมาเนาะเรื่องมัน พี่แจ็คกี้สวัสดีครับพี่ กำลังไลฟ์สดเลยครับพี่นี่ครับเจ้าของบ้านก็รออยู่ในบ้านนะครับ ก็ งามเนาะครับเนาะโอ้ยสะอ่อนบ้านเพิ่น งามหลาย ยินดีน้ำครับผู้ใดเฮ็ดบ้านปีนี้เด้อยินดีน้ำจะได้บ้านราคาบ่แพงในงบประมาณที่สมเหตุสมผลในผลงานที่ดี เดี๋ยวผมกลับกล้องเบิ่งเด้อ นี่ครับบรรยากาศรอบบ้านเรา สวยงามมาก มีต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน หลายต้นนะแล้วปลูก แต่บางเราปลูกต้นมะม่วงไว้ครับเต็มเลยเนี่ยเมืองมะม่วงนี่เด้อ มะม่วงน้อย นี่มะม่วงยังก็ครับพ่อเอิญ เมืองหน่วยเด้อ ใหญ่ก็มือครับ มะม่วงอย่างบุเพิ่นเอิ้น ต้นน้อยๆเด้อ สีงามๆครับผม นี่ครับพาย่างเมืองรอบบ้านผมสิตรวจ สิพาตรวจงานรอบบ้านนะครับเด้อบ้านมีหยังเนี่ย ก็ตอนนี้สีก็เก็บไปประมาณเก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วๆนี่ ว่าก็มีงานติดตั้งไฟที่หลังเขาก็ต้องเก็บงาน ปลั๊กไฟที่หลังครับตอนนี้เก็บสีละเอียดเรียบร้อยดี นี่ครับซึ่งก็ทาสีเทาให้ เป็นไม้ฟ้าครับตอนนี้เป็นไม้ ไม้แผ่นยาวครับไม้แผ่นใหญ่แล้วก็สิมีการซอรองเป็นลายไม้ครับ สวยๆงามๆสีละ นี่งานสีหน้าต่างกับพันแล้วเด้อเนี่ยเห็นบ่ครับ ยังยังสีเหลือโซนนี้อยู่เนี่ยโซนล่าง นิดๆหน่อยๆครับภายนอก อันนี้ท่อกันปลวกก็ต้องใส่อ่า เป็นกล้องนะครับท่อกันปลวกตัวนี้ สำหรับท่อกันปลวกตัวนี้ก็จะใส่เป็นเป็นกล่องให้ครับ ตัดท่อออก ใส่เป็นกล่องปิดฝาไว้เหมือนเดิม แล้วเวลานั้นเราก็อัด ท่อปลวกให้ เดี๋ยวงานสีมันจะเรียบร้อยก็เหลือน้อยนึง สีด้านนอก นี่ก็ไล่เบื้องสีด้านนอกแล้วก็โอเคนะ สวยงามมากครับสวยงามจริงๆสังเกตกับงานสกิมโค้ดมันสีละเอียด น้ำกรอบกลางลองให้เบิ่งเด้อ เนี่ยมันสีละเอียดมันสีเงา เงางาม เนียนกิ๊บเลยครับเนี่ยครับ งานฉาบผมสีอย่างสีครับ งานฉาบอย่างดี ละเอียดรอบคอบให้ลูกค้าให้ลูกค้ามีบ้านที่สวยงาม ภูมิใจ เฮ็ดบ้านจะต้องเฮ็ดให้สุดที่มือแหละครับก็ ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บ่มีผมบ่เฮ็ดงานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เฮ็ดบ่ได้ อืมสวยงาม ถ้าเอางานลอยไปหาทางอื่นเด้อครับเด้อลูกค้าผู้ใดก็ได้ เอางานนำผมก็ซ้ำเห็นนี่แหละครับ บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแต่ก็บ่ได้แพ้ไผบ่ได้อายไผนี่เห็นบ่ก็สิมีงานไฟเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ สร้างไฟเพิ่นปาดท่อ ปาดท่อมานี่เพิ่นก็สกิมโปไว้ก่อนแล้วก็มันนี่จะเป็นหน้าที่สร้างสีมาขัดออก ขัดออกแล้วก็ทาใหม่ครับ นี่ปลั๊กไฟมันเป็นตาช้างครับ ยี่ห้อช้างปลั๊กไฟตาช้างมาตรวจงานนำกันครับมาเบิ่งนำกันเด้อผมตรวจงานจังได นี่ครับงานสีก็สิต้องเก็บ นี่ครับเล็กน้อยๆซุมนี้ล่ะ บ่หลายครับซุมท่อมันนี่ ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง นั่ <coughs> นสิเดินร้อยไว้ท่าเฮ็ดเครื่องซักผ้าหลังบ้านให้เพิ่นครับ นี่ก็เก็บงานได้ รอยร้าวกับบ่แทบสิบ่เห็นแล้วครับรอยร้าวเพราะลงเสาเข็มเนาะ ลงเสาเข็มประกันอยู่ห้าปีครับ ที่จริงมันสิบอกว่าประกันจักร้อยปีก็บอกได้ครับ มันแห่งมันบ่จำเป็นปานนั้นครับ <coughs> ว่ามันอยู่ได้ร้อยปีอยู่แล้วครับโครงสร้างเขา นี่แหละครับงาน นี่น้ำปลั๊กไฟนี่ครับเห็นบ่ มองเห็นบ่ครับตอบคอมเมนต์หน่อยเด้อนี่ สิมีน้ำปลั๊กไฟจังซี่แหละเล็กๆน้อยๆมันก็ใส่ปลั๊กไฟรอบบ้านนี่จะเป็นกันน้ำนะครับเป็นปลั๊กกันน้ำนี่ก็เป็นครัวไทยเป็นส่วนครัวไทยภายนอก ครับ เป็นไงพี่สบายดี ครับแต่กำลังตรวจงานครับแต่ นี่งานสีเล็กๆน้อยๆครับที่ต้องเก็บซุ้มปลั๊กฟุ้งปลั๊กไฟทั้งหมด เนี่ยสร้างไฟก็ต้องมาเก็บจุดนี้ ประมาณสร้างไฟที่สร้างสี อืมรอบบ้านจะส่วนลายมีแต่ปลั๊กไฟแหละครับกับบัว เออ น่าอยู่นะพี่เนาะ ชอบไหมพี่ <laughs> ครับ ครับสวัสดีพี่แจ๊กกี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนี่ยครับเจ้าของบ้าน สูงมากครับพี่เขาสูงประมาณร้อยแปดสิบเนี่ยผมขนาดผมใส่รองเท้าเสริมส้นเลยเนี่ย ครับ
ก็เลยนิดหน่อยแต่บ้าน
พี่ ครับ
ใหญ่จริง สวยครับบ้านหลังนี้
ลงตัวอยู่นะพี่เนาะ
ครับลงตัวเลย
ฟังก์ชันอะไรก็ โอเคอยู่ ทุกอย่างลงตัวมากเลย
จริงว่าปูนรอบ
สวย ยิ่งทำตรงนี้ยิ่งอลังการ
เพอร์เฟก
ครับ อันนี้ เจ้าของบ้านเราเทปูนรอบบ้านนะครับ จัดเป็นสัดเป็นส่วนดีเราขุดสระเลี้ยงปลา รดน้ำต้นไม้สวนเรา เป็นบ้านสวนนะครับเราคือแบบ บั้นปลายชีวิตเราเนาะ บั้นปลายชีวิต สวัสดีครับ คุณพึ่ง <laughs> บั้นปลายชีวิตเราอยากมีบ้านสวนเป็นของเจ้าของแล้วก็ ในงบที่บ่ได้แพงเกินไปบ่ได้ถือเกินไปบ่บานปลาย ซึ่งก็ตอนนี้ก็เหลือเหล้าสแตนเลสแล้วครับซุ่มเหล้าซุ่มหยังมันนี่แหละ กับงานสี กับงานพวกไฟพวกน้ำโอเคอยู่นะพี่เนาะ
โอเคแล้วครับ
ดูดีแล้วเนาะ ครับก็
ใช้ได้เลย ผมมีตัวปั๊มอยู่อยู่ตัวนู้น
ครับก็ใช้ไปก่อนนะพี่มันก็จะมีปัญหาเราเห็นเราก็แจ้งผมผมแก้ไขให้
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะต้องดูก่อน ใช่พี่หลังนี้เป็นหลังบ้านปลายชีวิตเลยใช่ไหม
ชอบมาก
ชอบไหม
จากเงียบสงบครับ แล้วก็
ครับ
ดู มัน เป็นธรรมชาติจริง อยู่ในนี้เงียบ
เห็นผมไปออดิชั่นเด็กน้อยไหมไปเป็นกรรมการ
เห็นครับ โอ้
คุณนพเพิ่นให้เกียรติผมไปเป็นคณะกรรมการเนี่ยโอ้
ไปไปไกลแล้วก็ไปไกลแล้ว
คนเห็นเยอะอยู่พี่ใช่ครับคนเห็นเยอะอยู่ก็
ตอนนั้นก็เอ้ยใช่เสี่ยเฟิร์สนะเอ้ยจริงเนี่ย
โอ้ยไปนั่งอายอยู่ไอ้ก็ต้องสู้ครับอายก็ต้องสู้
ครับ ครับ
เพราะว่ามัน ถ้าเราจะมาเส้นนี้เราอายไม่ได้แล้วต้องไปแล้ว
โอ้วันนี้ลูกค้าเต็มแล้วมั้ง เอฟ ซี ของบอสนก
ใช่ครับโอ้ยเข้ามา
ติดต่อสร้างบ้านเต็ม
ตั้งแต่ผมบอสโน่ผมมี เอฟ ซี อยู่ประมาณหกพันกว่าตอนนี้หมื่นแล้วโอ้ดีดีดีมากเลย
ใช่ครับ ใช่ วันนั้นหมื่นผมยังว่าโอ้มาไว ยังจำได้ตอน
ครับ
ตอน
เดี๋ยวเราจะได้ไม่ย้อนแสง
ครับผม ผมเดือน
ครับ
กลางคืนยิ่ง บรรยากาศที่นี่จะมืดนะแล้วก็ไฟ ไฟระเบิดสวยมากอะตอนกลางคืน
อืม เนี่ยครับท่านนายพล เพิ่นบวชพุทธคยามาแล้วนะครับ บวชอยู่พุทธคยามาแล้วเด้พี่แจ็คกี้แล้ว ก็เป็นคนจิตใจดี เนื้อหน้าบุญครับแล้วเป็นเนื้อหน้าบุญผู้หนึ่งเพื่อน <coughs> จะ คนทื่อกันแหละครับเห็นแต่ของในตอนเวอร์ชัน เฒ่า <laughs> เวอร์ชันแบบเป็น ผู้ใหญ่นะครับเนาะประมาณนี้แหละก็สิ จิตใจดีเมตตาเราเมตตาผมผู้อย่างนี้เด้อพี่แจ็คกี้นะ ผมจะพาเขาไปในบ้านได้ป่ะเนี่ยนี่ครับ <laughs> พอท่านได้แล้วอยู่แล้วสิจ่ายเงินละ <laughs> มาเสี่ยวกวน <coughs> อย่าสิจ่ายผมเด้อ มันค่าพวกนี้ก็เดี๋ยวขัด พวกไอ้ เนี่ยครับพวกค่าพวกอะไรพวกนี้คนทำความสะอาดเขาจะมาขัดให้หมดครับ
ครับเนี่ย คนของกลับเดียวคนคนที่หนัก
เอากระบะมาพี่ต้องเอากระบะมาขน
ผมว่ากระเป๋าไม่พอ ตัวกระเบื้องอยู่ฝั่งนู้นอีก
อืมพออยู่แล้วครับ
หนักแล้ว
นี่ครับอันนี้ก็เป็น เก็บงานนี่จังสี่ครับ เล็กๆน้อยๆ ก็ มีบ่หลายครับบ่หลายจุดดอกงานไฟ งานไฟงานสีบ่หลายจุด นี่ นี่ครับเห็นปะมันจะมีห้อยใช่แล้ว เพราะว่าตอนเขาปาดไว้มันปาดไงเขาก็ต้องมาเก็บ โอ้ยังไงครับ สวยมากไหมครับเดี๋ยวกลับกล่องมาเบิ่งเด้อ นี่ครับผม นี่คือห้องโถงนะครับโซนนี้จะ built-in นะครับ จะ built-in เป็นตู้กระจกสวยๆตั้งเสาไว้รอตรงนี้ โคมไฟก็สวยนะครับ โอ้ไฟสีฟ้านี่สวยเลยเนาะ สวยมากอันนี้คือห้องโถงครับห้องโถงรับแขกใหญ่มากแล้วก็นี่ครับห้องพระ ห้องวิปัสสนาสำหรับพี่แจ็คกี้นะครับ <laughs> สวยนะครับเนาะ นี่ครับผมโชว์ โชว์เลยครับโชว์ว่างานเป็นไงนี่ละ ประมาณนี้ครับนี่ปลั๊กไฟนะส่วนหลายครับก็จะมีสีปลั๊กไฟ พอสร้างไฟแล้วก็ซอยเก็บงานซอย มองใดมันแตกกับโปเก็บให้ ประตูนี่ซื้ออยู่โฮมโปรครับ เป็นประตู ไม้ พี วี ซี ครับ นี่ก็เป็นวงกบ ยู พี วี ซี สวยงามไหมครับอ่าดูนะดูนะ นี่ครับตรงนี้คือซิมี่โคมไฟตัวนี้ งามครับโคมไฟ โคมไฟแล้วก็ฝ้า ฝ้าเป็นแบบสไตล์แบบ เฉียงๆนะครับนี่ ทรงจั่ว สวยงาม อันนี้ก็มีการ โปเก็บนี่ครับ งานฝ้าก็ต้องโปเก็บจุดนี้จักหน่อย ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับมองมองมุมนี้ก็งามด้วย <coughs> โคมไฟนี่งามเลยครับ อันบักใหญ่เลยเลยของโฮมโปรครับโคมไฟ โคมไฟโฮมโปร ของพี่แจ็คกี้นี่ผมก็แถมให้หลายอย่างเลยครับเพราะว่าเรา เราแต่หักหัก ผมละ แถมอย่างเดียวแถมจนวิ่น เราจิตใจดีกับผมหลายมือเลยแถมแล้วครับ เนี่ยพวกแถมเป็นแบบนี้ เป็นซิงค์ตัวยูนะครับแต่ว่าตัวยูสิบ่ได้มาหลาย สิมีตัวนี้ย่างได้ <coughs> ตัวนี้คือส้นขั้วต่อเติมเลยครับ สังเกตครับมันสิมีบันไดบันไดขึ้นไปหาตัวบ้านตัวนี้สิเป็นส้นขั้วต่อเติม <coughs> กลับกล้องให้เบิ่งครับนี่ใส่ปลั๊กไฟให้ เบิ่งปลั๊กไฟนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า ตัวนี้บ่มีอ่าสิมีหกตัวนี้ ในห้องครัวผมใส่ปลั๊กไฟไปหกตัวครับ ตัวนี้จะเป็นฮูดดูดควันนะครับฮูดดูดควัน เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจานตรงนี้ ครับเป็นซิงค์ล้างจานเทคโน ยี่ห้อเทคโนแบบไม่มีพัก ไปเบิ่งห้องน้ำกันนะครับเด้อบัดนี้ เข้าไปชมห้องน้ำกันนะครับ นี่เป็นยังไงครับ ยี่ห้อเดิมครับยี่ห้อโมย่านะครับ ก๊อกน้ำก็จะเป็นแบบตั้งข้างๆนะเพราะว่าแก็บพื้นที่ตรงนี้มันน้อย พอแก็บน้อยเราก็ต้องเอาก๊อกไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับซ้ายหรือขวา เพราะว่าถ้าไว้ข้างหลังไว้ไม่ได้ครับเพราะผมใส่อ่างขนาดใหญ่ให้ อ่างตัวนี้มันจะกว้างประมาณห้าสิบ กว้างหกสิบคูณ สี่สิบประมาณนี้ครับสี่สิบห้า ห้าสิบ กระจกก็จะเป็นประมาณนี้ครับกระจกก็สิประมาณนี้สุดหลังครับ ที่ผมแถมเลยอันนี้จะเป็นกระเบื้องแบบ ไล่เกล็ด หลังนี้พี่แจ็คกี้เราบอกว่าให้ให้เสียจัดการให้เลยครับ เรื่องกระจกเรื่อง ไอ้กระเบื้อง เรื่องพวกนี้เราบอกว่าขอเป็นโทนดำขาวว่าสั่น ผมก็จัดให้เลยครับมักผมมักที่ไหนก็ใส่นั่นครับ นี่ช่อง service นี่ครับ เป็นไงครับ โมเสกสีทอง คิ้วทองครับ คิ้วสีทอง ติดไฟ แอล อี ดี โดยรอบครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับตัวนี้แถมแถมแถม น้ำอุ่นซื้อเองครับนี่แหละตามปกติผมเลย ให้เจ้าของบ้านได้มีส่วนร่วมเนาะ งามครับ โมเสกสิเป็น สีทองครับอันนี้ซื้อจากโกลบอลเฮากระเบื้องจาก ไดนาตี้ครับกระเบื้องทุกทุกตัวจากไดนาตี้เบิดลังนี่ เพราะไดนาตี้มันมีทุกสาขามันหาซื้อง่าย ผมก็เลยจัดไดนาตี้ให้ครับ เป็นมุมถ่ายรูปเลยครับงามๆเลยตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปเลยงามๆเลย อันนี้ผมจัดให้ผมก็เฮ็ดโอพีบังนะครับแต่ถ้าคันเลือกเองผมก็ต้องซอยเลือกจักหน่อยผมก็ย่านมัน แปลกตาเกินไปก็ย่านเพิ่นเบื่อเนาะ ตอนแรกอาจสิงามตอนโดนไปอาจสิเบื่อสินะครับก็เลยย่านเพิ่นเบื่อ ก็ต้อง จัดให้นำถามกันนำครับ แต่ผมเคารพการตัดสินใจของลูกค้าสู่หลังสุคนครับเพิ่นมักจังไดผมก็จัดให้ นี่แหละครับสิมี แบบนี้แหละครับ หาทางจุดเนาะ สร้างสีก็ต้องเป็นการจัดการอีกรอบนึง อันนี้คือห้องนอนหลักอ่าตัวนี้ห้องนอนหลักครับ ห้องนอนใหญ่ห้องนอนหลัก ติดไฟโคมให้ครับหนึ่งสอง สามประมาณหก หกหลอดในห้องนี้เนาะ ปลั๊กไฟจะมีให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุด ถ้าห้องใหญ่ก็ประมาณนะครับสี่ห้าจุดห้องเล็กก็ประมาณสามจุด อ่ะ มาดูสไตล์ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ชึบ นี่ครับผม สไตล์คล้ายนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นสไตล์ แบบเรียบ เป็นร่องนะครับจะไม่เป็นเกล็ด กระจกก็สเต็ปเดิมอ่างล้างหน้าก็ตัวเดิมก๊อกก็อยู่ฝั่งซ้าย อันนี้ก็สเต็ปเดิมครับ เป็นลายเกล็ด นี่จะเป็นลายครับ สะท้อนเงาแล้วสวยๆ ติดพัดลมยี่ห้อมิตซูบิชิ งามบ่ครับงามบ่ห้องน้ำสวยไหมครับสวัสดีนะครับพี่ เข้ามาดูมาชมก็ทักทายกันได้เด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมก็ทักทายกันได้ครับ ห้องน้ำสวยมากครับ สวัสดีครับ <laughs> แก้วกูบ่ครับแก้วกูไปแล้วครับแต่ว่าก็ ไปสุรินทร์ก่อนมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นอยู่ขอนแก่นครับผมอยู่ขอนแก่นเด้อ ขอนแก่นเสร็จแล้วก็จะเข้าอุดรก็จะวิ่งแถวนั้นนะครับ แดนแถวแก้วกูเขานี่แหละยืนเออว่ามันฮือมันฮือเพราะว่าต้องไปบอกลูกน้องครับ ลูกน้องเขาเจ้าก่อแล้วก็อีกแล้ว อันนี้ตู้ไฟก็จะอยู่ในห้องนอนหลัก ก็ประมาณนี้ครับในบ้านคร่าวๆประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่ะไปมุมนี้บ้างชึบ นี่ มุมนี้จะเป็นห้องพระครับห้องพระห้องโถงโซฟาตั้งนี้ได้ครับโต๊ะกับเขาตั้งนี้ได้ ตรงนี้บิวตู้ได้ครับบิวตู้โชว์ขึ้นมา ตรงนี้ก็โอ้นั่งได้หลายครับเป็นโซฟาตัว L ก็ได้ ตัว L ย่างก่อน กระเบื้องกระจากอ่าตัวนี้ก็เบื้องโกบันเฮาครับพื้นตัวพื้นเป็นโกบันเฮา หลังนี้ก็บ่ได้มีส่วนต่างกับเบื้องครับเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้เลือกแพง เกินมานิดๆหน่อยๆผมให้ฟรีครับบ่คิดเพิ่มครับ เกินมาแค่ สิบบาทยี่สิบบาทต่อตารางเมตรหรือว่าสามสิบ สี่สิบผมก็บ่คิดเพิ่มหรอกครับ ส่วนหลายคิดเพิ่มหลักร้อยครับหลักร้อยต่อตารางเมตรขึ้นไป เพราะว่ามันจะต้นทุนผมเนาะผมก็ บ่ได้รับแพงบ่ได้รับกำไรหลาย อันใดจำเป็นต้องคิดก็คิดนำเพิ่นอันใดพอแถมผมก็แถมครับ แถมสุดหลังครับ <laughs> บ่มีหลังใดบ่แถมแถมสุดหลัง นี่ครับบรรยากาศหลังบ้าน อยากเห็นบ้านลูกชายนกแล้วไวๆแล้วจ้าโอ้ยได้เลยครับได้เลยครับ จัดด่วนที่สุดเลยครับ <laughs> ด่วนสุดๆครับบ้านบอสนกด่วนให้เลย นี่แหละครับแล้วๆก็สีสวยงามทั้งสี่ละบ้าน แต่ละหลัง ไปเบิ่งมุมกว้างอีกนะครับเนาะโอ้ฝนกำลังมาเลย rain coming ครับ rain coming น่าอยู่มากครับพี่เนาะ
เย็นตอนเย็นๆอะไรแบบอากาศดีจริงคือ
นี่ครับ ฝนตกไปปล่อยแล้วครับ อ่ะมาเบิ่งหน้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ ชึบ ว้าวนี่ครับ เปิดไฟขึ้นมาแล้วครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องอันนี้บ้านพี่แจ็คกี้นะครับอำนาจเจริญ เมืองฟ้าเมืองฝนดูพุ่นนะล่องฟ้าล่องฝนหลายรอบแล้วครับหลังคาบ่หัว
นิ่งเลยครับ
อืมนิ่งเลย
ไม่ได้ยินเสียง
ลมมาแรงไหมพี่
แรงมากแรงจนต้นไม้หัก หักเยอะแต่ที่นี่นิ่งเลยครับ
<laughs> แต่ แต่ที่นี่นิ่งเลยใช่ไหมพี่นะของแท้ครับพี่ เราจัดจัดเต็มอยู่แล้วครับ
เห็นไปยี่สิบสองยี่สิบสามต้นโอ้แน่นจริง
<laughs> ลงเสาเข็มแล้วก็สุดยอดอยู่แล้ว เพราะว่ามันจำเป็นต้องลงเสาเข็มเราถมสูงไงพี่
ใช่ครับ
อืม แต่ดินพี่อ่ะข้างล่างมันดีอยู่มันเป็นทราย
อ๋อ
พวกเสาเข็มมันก็ต่อลงไปหาทรายนั่นแหละ
ใช่ครับวิ่งวิ่งลง
ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะมาถามความรู้สึกเจ้าของบ้านแบบสดๆเรียวมั้งนะครับเนี่ย เราสิรู้สึกจังใดกับผมนะครับ อันพี่แจ็คกี้ครับ พี่แจ็คกี้รู้สึกยังไงกับเจ้ากับผู้รับเหมาคนนี้ครับกับเจ้าของบริษัทคนนี้
สวัสดีครับ คือ จาก ที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วก็อาจจะเป็นดวงสมพงษ์กันนะครับ คือธรรมะจัดสรรอาจจะเป็นได้
ครับพี่
พอเจอเสี่ยเฟิร์สนี่ผมผมยอมรับเลยว่ามั่นใจในตัวในการสร้างของเขาครับ
โอ้โหขอบคุณครับพี่
แค่ประทับใจจากเสาเข็ม จริงๆต้องใช้สิบแปดแกสั่งยี่สิบสองมาเลย
ครับ
แกคิดว่าคงจะทำสามชั้นนะ
<laughs>
แต่เวลาการก่อสร้างรู้สึกไวนะครับแต่ละเอียด
ครับ ครับ
ละเอียดมาก
ครับ
แล้วผมไม่นึกว่ามันจะบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้น
<laughs>
ตอนดูในแบบว่าเอ๊ะมันจะออกมารูปแบบไหน
ครับก็
หลังใหญ่จริง
ถือว่าพออยู่เลยพี่
ครับผม
กับห้องนอนก็ใหญ่อลังการเลย
โอ้ ห้องนอนเกือบแปดเมตรคูณสี่ครับ
<laughs> ของพี่ทำยังไงสามห้องแล้วห้องนึงเป็นห้องพระไงก็เลยห้องนอนนั้นก็ใหญ่ได้เลย
ห้องพักก็สามสามคูณสาม
ใช่ครับ
ห้องนอนอีกส่วนก็สี่คูณสี่
ใช่ครับ
ห้องโถง
อืม
ก็โอเคครับกว้างห้องน้ำก็สวย
กว้างมาก <laughs> ชอบไหมพี่ผมเลือกกระเบื้องให้
ชอบมากครับ
เนาะ เออกระเบื้องสวยทุกตัวเลยพี่ผมก็ชอบเหมือนกัน
ละเอียดครับละเอียดยอมรับเลย
ครับ และเก็บงานที่เก็บงานความสะอาดก็ สวยงามมากแล้ว
ใช่ครับใช่
อันนี้ติดกล้องใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
โอ้เตรียม
คือต่อไปจะเป็นกล้องทั้งหมดสี่ตัวด้านใน
อ๋อ
ด้านนอกอันนี้กล้องชั่วคราว
อืม ก็ให้เจ้าของบ้านจัดการกับช่างไฟผมได้เลยครับเรื่องการติดตั้งไฟของผมก็ปล่อยจอยแล้วครับง่ายลูกน้องสามารถรับงานนอกได้สบายสบายครับผม
ไม่ผิดหวังครับคือ
ให้ใจลูกน้องเต็มที่เพราะว่า
เสี่ยเฟิร์สแกใจดีอยู่แล้ว
จะได้ไม่ต้องผ่านผมครับผ่านช่างไฟเลยง่ายดีผ่านลูกน้องผมเลยก็ได้ครับเพราะว่ายังไงผมก็ ถ้าคุยกับผมผมก็คุยกับลูกน้องก็จ่ายลูกน้องตามจริงคือเก่าอย่างนี้นะ ผมไม่ ผมไม่ได้ว่าไปบวกเพิ่มอะไรสักบาทอยู่แล้วครับ
คือ
ก็
งบไม่บานปลายครับขอบคุณจริงๆกับเสี่ยเฟิร์สที่มา
รู้สึกดีเนาะพี่เนาะทำบ้านกับผมเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
น่าเห็นไหมเอ้ยมีคนอวยอีกแล้ว เออขอบคุณพี่แจ็คกี้แหละครับ ที่ว่า
ครับขอบคุณมากครับ
ไว้ใจผมเนาะไว้ใจผมให้ผมมาสร้างบ้านให้ ทุกหลังผมสร้างด้วยใจครับบ้านผมบ่ได้ว่ามาเฮ็ดเล่นๆเฮ็ดหัวได้เฮ็ดบ้าน ตั้งใจครับ ทุกขั้นตอนทุกทุกอย่างผมตั้งใจเบิด ลูกน้องก็เฮ็ดไปตามที่เขาเฮ็ดไหวครับ ผมสั่งงานผมสั่งเต็มพิกัดอยู่แล้ว สั่งให้เฮ็ดดีที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้อยู่แล้ว ผมบ่ได้ว่าลูกน้องเอ้ยส่ำนี้พอเด้อส่ำนี้ก็เอาเด้อบ่แม่นครับ ว่าเฮ็ดให้ดีๆเด้อเฮ็ดให้ส่ำบ้านเจ้าของอยู่เองบัดเฮาผ่านไปผ่านมาเฮาสิภูมิใจว่าเอ้ยบ้านนี้เฮาเฮ็ดเด้อเจ้าของบ้าน happy เด้อ อันผู้ใดบ่ happy อันนั้นก็สร้างเพิ่นนะครับเพราะว่า <laughs> เฮาก็ที่สุดแล้วล่ะก็บ่ได้น้อยหน้าไผบ่ได้ขี้ร้ายดอกครับผมบอกเลยงานที่ผมเฮ็ดบ่ขี้ร้ายเลย ครับ ก็คือบอกแล้วบ่แม่นงานร้อยอันงานร้อยผมรับตารางเมตรละ สองหมื่น สามหมื่น นะครับเฮ็ดได้ เก็บงานจนวิ่นพุ่นล่ะ <laughs> สู้เอาครับผมทั้งผู้รับเหมาต่างๆทั้งลูกน้องทั้ง ผมนำมาละครับว่าสู้เอา
ผลมาพอดีเลย
มื้อนี้ก็ สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับวันนี้
อ่าขอบคุณมากครับ
ภาพบรรยากาศฝนตก ยานฟ้า <laughs> ไปแล้วครับ